ถ้าตัดมดลูกไปแล้วเนี่ยยังต้องตรวจเช็คมะเร็งปากมดลูกอีกไหม การผ่าตัดมดลูกนั้นนะคะ ตัดเอาออกไปหมดเลยนะคะ ทั้งมดลูกทั้งปากมดลูก หรือตัดเอาออกไปเฉพาะตัวมดลูกแต่ยังเหลือปากมดลูกไว้ ถ้าหากว่าตัดออกไปทั้งมดลูกแล้วก็ปากมดลูกเลยนะคะ เราก็ไม่ต้องตรวจอะไรแล้วค่ะ เพราะมันไม่มีปากมดลูกอยู่แล้ว แต่ถ้าหากว่าตัดออกไปเฉพาะตัวมดลูก แต่ยังเหลือปากมดลูกอยู่นะคะ ก็มีความจำเป็นที่จะต้องตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก เพราะชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะคะว่ามะเร็งตัวเนี้ยมันเกิดบริเวณปากมดลูก เพราะฉะนั้นถ้าเรายังเหลือปากมดลูกอยู่นะคะ แล้วเรามีเพศสัมพันธ์ เราก็ยังมีโอกาสเสี่ยงที่จะติดเชื้อไวรัส เอช พี วี แล้วทำให้ปากมดลูกที่เหลืออยู่นั้นนะคะ เสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งปากมดลูกได้ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นกรณีนี้ตัดออกไปแต่ยังเหลือปากมดลูกอยู่ ก็ยังมีความจำเป็นที่จะต้องตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกตามปกติค่ะ แต่ในปัจจุบันนะคะ เรายังพบอีกนะคะว่าเชื้อไวรัส เอช พี วี เนี่ยนอกจากจะเป็นสาเหตุของโรคมะเร็งปากมดลูกแล้วนะคะ ยังเป็นสาเหตุของโรคมะเร็งในตำแหน่งอื่นๆได้ด้วยนะคะ เช่น มะเร็งช่องคลอด มะเร็งปากช่องคลอด ถึงแม้ว่าอัตราการเกิดมันจะต่ำมากๆค่ะ ประมาณ ศูนย์จุดห้า คนนะคะ ในประชากรประมาณ หนึ่งหมื่น คน แต่มันก็ยังถือว่ามีโอกาสเสี่ยงที่จะสามารถเกิดขึ้นได้ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าผ่าตัดมดลูกออกไปแล้ว ไม่ว่าจะผ่าตัดไปด้วยกรณีไหน ผ่าตัดไปทั้งหมด หรือผ่าตัดแล้วเหลือปากมดลูกไว้นะคะ การตรวจคัดกรอง การหาเชื้อไวรัส เอช พี วี ที่เป็นสาเหตุของมะเร็งปากมดลูกเนี่ย ก็ยังถือว่าได้ประโยชน์นะคะ เพราะอย่างที่บอกว่าเชื้อนี้เนี่ยไม่ได้ก่อให้เกิดเฉพาะมะเร็งปากมดลูกเท่านั้น อาจจะเกิดมะเร็งบริเวณอื่นๆได้อีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นการตรวจคัดกรองหาเชื้อไวรัส เอช พี วี เนี่ยก็ยังถือว่าได้ประโยชน์อื่นๆค่ะ ถ้าหากว่ายังสามารถไปตรวจได้นะคะ ไม่ได้ลำบากเกินไป ก็ยังแนะนำว่าให้มีการตรวจค่ะ